รมีปัญหาปัสสาวะบ่อยต้องตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบ สาเหตุของการปัสสาวะบ่อยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่ 1 ไม่เกี่ยวกับโรคก็คือดื่มน้ำมากเกินไป ดื่มชากาแฟ เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ อากาศเย็นทำให้ไม่มีเหงื่อ ก็เลยลุกไปปัสสาวะบ่อย ความเครียดวิตกกังวล ก็กระตุ้นการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะ ส่วนแบบที่ 2 เป็นโรคที่ซ่อนอยู่ คุณต้องสังเกตอาการแล้วค่ะ 1. จากเบาหวานมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงทำให้ปัสสาวะมากแล้วก็บ่อยด้วย กลิ่นเนี่ยจะแปลกๆเลยนะคะ อาจจะเริ่มเห็นมดขึ้นด้วย 2. กระเพาะปัสสาวะบีบตัวผิดปกติ กระเพาะปัสสาวะเนี่ยค่ะจะมีความไวบีบตัวมากกว่าปกติ 3. ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ปัสสาวะแสบขัดเข้าห้องน้ำทำความสะอาดไม่ดี หรือเรื่องของคู่นอนไม่ทำความสะอาด 4. เรื่องต่อมลูกหมากโต ผู้ชายเนี่ยก็จะปัสสาวะบ่อย มักจะเป็นตอนกลางคืน 5. โรคไต ไตเสื่อมแล้ว จากการที่ร่างกายปรับสมดุลในเรื่องเกลือแร่ผิดปกติ 6. ตั้งครรภ์มดลูกจะมีการเบียดกดที่บริเวณกระเพาะปัสสาวะในไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 3 7. ผลข้างเคียงจากยา รวมถึงยาขับปัสสาวะ และควรสังเกตอาการอื่น ๆ ที่อาจจะไปรบกวนการนอน เช่น ปัสสาวะแสบขัด มีเลือดปน หรือมีหนองออกมา หรือว่ามีอาการกระหายน้ำมากกว่าปกติ น้ำหนักตัวลด ปัสสาวะเล็ด ปัสสาวะไม่สุด ควรไปพบแพทย์ตรวจปัสสาวะ แล้วก็ควรอาจจะต้องเจาะเลือดด้วยนะคะ ว่าพบว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่าฮ้งพยาบาลให้บริการปรึกษาวิเคราะห์อาการสุขภาพส่วนบุคคล โดยเราจะวิดีโอคอลเปิดกล้องเห็นหน้ากันค่ะ มาพบกันในไลฟ์สดนะคะ 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทุกวันค่ะ เพราะรู้ก่อนคือป้องกันรู้ทีหลังคือรักษา พยาบาลฮ้งสร้างสุข